มีโลมาขึ้นมาเกยตื้นครับ ตอนนี้กำลังช่วยเหลือ ให้ลงกลับไปในน้ำครับ แต่ว่าลำบากเหลือเกิน ตัวใหญ่โตมาก ประมาณร้อยกว่าโลกำลังช่วยเหลือกันเราลงน้ำครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โลมาเผือกโลมาเผือก โอ้หลักไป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  ไปเลยไปเลยไปเลยหลักไปเลย เอาเอาไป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  ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว มีแผลที่ตัวนิดหน่อยนะครับ มีแผลที่ตัวนิดหน่อย โอ้ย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 ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไปเอาไหมเอาไหมเอาไหมสองร้อยโลได้ตัวนี้สองร้อยไปไปหลากไปหลากไปหลากไป
เลยเลยเลยโอเคไปแล้วไปแล้วคืนสู่ทะเลแล้ว
คืนสู่ธรรมชาติแล้วครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วครับ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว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 ไป